วันนี้ก็พบกับอาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับอาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ย โอ้ ตอนนี้ผมจะพาไป ทัวร์ map กันสักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมค่อย ตรงนี้มันจะเป็นซอกหินธรรมดาธรรมดา นะครับ แล้วนั่นก็เป็นเอลซาร่าเอลชาหรือซาร่าไม่รู้แหละ ดูไม่ออก อืมเราจะลงไปข้างล่างกัน ไอ้ส่วนไอ้ตัวนี้เขาก็เรียกกันว่าศาสดา ผมก็ยังงงเลยว่าทำไมถึงเรียกกันศาสดา แต่ทั้งๆที่มันชื่อว่าฮาเดสนะครับ ส่วนคนนี้ก็โคร เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ส่วนคนนี้ก็คาร่าคือศาสดาคนหนึ่ง ที่ว่าคอยปกป้องเมืองไว้ อืม ก็ถือว่าเก่งดีนะครับผม แล้วส่วนไอ้ตัวนี้นี่ก็อาจจะเป็นเลเวลกากกว่าผมเราเข้าไปดูกัน บี อาร์ โอ้ย เห็นตัวกากแต่เลเวลไม่กากนะครับผม อ่า ส่วนนี่นะครับคือบ่อน้ำพุนะครับ แต่มันไม่มีน้ำพุออกมาเลย ไม่รู้เป็นอะไร และที่ต่อไปก็จะพาไปดูนะครับ ก็คือ นี่เลยครับ อืม ไม่รู้ว่าจะมีทำไว้ทำเพื่ออะไร ชมวิวก็ชมไม่ได้ โอ้ เบื่อ และที่ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปก็นั่นก็คือที่ตรง นี้นะครับ อ่า ตรงนี้มันก็จะเป็นที่สวยๆที่หนึ่ง ที่ผมมองโอ้ย ที่ไอ้นี่มันราชุก มันคือตัวอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จัก ส่วนนี้ก็ อีกคนนึงอ่ะ มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จักเหมือนกันอีกอะ เอ้า เข้าประตูมิติมาเฉยเลยคุณผู้ชม อะไร งงละเติบ อ่า เดี๋ยวผมขอสู้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยไป ทัวร์กันต่อนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นป่าอื้อ โอ้ย มันต้องทำไมมันถึงเข้ามาที่นี่เอ้ย ข้าไม่ให้เลือดเลย อืม ฆ่าให้เลือกฆ่าให้เลือกฆ่าให้เลือกฆ่าฆ่าไม่ฆ่าไม่ ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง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  ขอบอกนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่มีวันตัดต่อเลยนะครับ ก็คือผมไม่ชอบตัดต่อไงเพราะตัดต่อมัน ยุ่งยากน่ารำคาญอะไรอีก โอ้ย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  เลือดมันไม่ยุบแต่เลือดผมมันยุบ โอ้ โอ้ขอฮิวก่อน ฮิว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  โอ้ยเลิกทำภารกิจดีกว่ายาก ยกเลิกเลิกดี เก้าแปด เจ็ด หก เร็ว สี่สามสองหนึ่ง ไปแล้วกลับ ผมตีมันไม่เข้าเลยคุณผู้ชมเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมออกมาไหมล่ะ เป็นผมผมออกอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมก็ออกไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะไป นี่ก็คือสถานที่ที่ เราจะทะลุมิติไปสู้กับ monster นะครับแต่ส่วนใหญ่นี่เขาไม่เดินมาที่นี่กันหรอก เราจะกดเข้าตรงนี้กันเลยมันง่ายดีคุณผู้ชม <coughs> ที่ผมจะไปสู้ด้วยนั่นก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผม รอบที่แล้วก็มาสู้นะแต่ว่า ผมกดตัวผิดอ่ะผมไปกดโดนในตัว ตัวสี่เหลี่ยมข้างบนเนี่ยแหละสี่นาทีเนี่ย นะครับไอตัวสี่เหลี่ยมข้างบนเนี่ยแหละผมไปกดโดน แล้วผมก็ ขอตัดไม่ตัดไม่ตัดแล้วไม่ตัดแล้ว สู้อัตโนมัติดีไหมเนี่ย นะครับเราก็มาเล่นกันเลยครับ เขาบอกให้ปกป้องเมืองใช่ไหม ว่า แต่ผมไม่ถนัดในการปกป้องเมืองเลยดิโอ้ ลักษณะนี่แหลกสุดๆเลย ขยับไม่ได้โอ้ มีไวครับคุณผู้ชม ขยับไม่ได้เลยตอนนี้เอาผมขอเป็น ไงให้ตัวเครื่องผมเล่นไปแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมไม่ถนัดเรื่องการดูแลเมืองหรือว่าดูดูแลคิตตันไง เพราะผมผมยังไงอ่ะผมกลัวคิตตันมันพังอ่ะก็เลยต้อง ให้ไอ ตัวเครื่องเกมของผมเนี่ยมัน สู้ให้อ่ะเออง่ายๆอืม และนี่นะครับที่ผมงงก็คือ มันสู้แต่ว่าเวลาเลือดมันลดเยอะๆเนี่ยเป็นผมผมจะวิ่งไปไอ้นั่นนะไปฮิวไป วิ่งให้เนี่ยให้นี่มันลดมันมันสุดก่อนแล้วพอพอมันเต็มปุ๊บ มันก็จะกดใช้ได้ไงแต่นี่ปุ๊บกดปุ๊บอือหือ พอเลือดมันจะหมดมันก็ ไม่หนี มันก็ทำให้ สาเหตุที่ผมต้องสู้กับบอสเองนะครับผม นะ อ่า ผมก็สู้กับบอสเองประจำนะ โอ้ยอย่าไปไหนอย่าไปหาคิตตันกู เอออย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกโอ้ย แหลกแหลกโอ้ย โอ้โอ้โอ้ยคิตตัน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  อุ้ยอย่าตามโอ้ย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  อย่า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  เหมือนเงา เอ๊ะ งง เหมือนเงินไหนมางงตึ๊บเลย เนี่ยใช้ท่าไม้ตาย มันเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมอันติป่ะ น่าจะใช่นะ เพราะผมก็ชอบเรียกว่าอันติ อันติ อันติตลอด เพราะว่ามันเรียกง่ายจริงอะคุณผู้ชม เนี่ยนะ มันสู้สู้โคตรง่ายเลย ก็จะสู้ง่ายก็โคตรของโคตรง่ายเลย เสร็จเรียบร้อย เป็นผมผมจะเลือกอันกลางกับอันนี้ สองอัน ไอ้สัตว์ อ่า ตอนนี้เราก็มี quest ได้ทำอีกครั้งหนึ่งเลยครับผม แล้วผมก็ขี้เกียจจะทำมากมาก ต้องมา พูดคุยไอ้ฮาเดสเนี่ย
Put that fine-looking equipment to good use.
คุณผู้ชม ผมจะปล่อยให้คุณผู้ชมอ่านแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ผมก็ เออ อ่ะ ไม่ต้องแล้วครับ ผมออกไปแล้ว เดี๋ยวคนต่อไปผมจะให้อ่านนะครับ
You must protect the Crystal of Light. It is our only hope.
มันพูดแบบนี้ประจำอะคุณผู้ชม เชื่อไหม มันพูดแบบเนี้ยทุกครั้งอะ โอ้กูก็นึกว่า หืม มึงพูดซ้ำๆไปอย่างงี้ ซ้ำไปซ้ำมา มึงไม่เบื่อบ้างหรือไง ผมคิดอยู่อย่างเงี้ย เออ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะ เอ้ย ทำ quest ให้เสร็จก่อน ทำ quest ให้เสร็จก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแปดนาที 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 เออ ไม่ต้องแล้ว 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 ทำเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบายครับ